ณวารีเนาะคุณวารีเป็นอะไรมาครับตัวขาวอะไรนะฮะตัวขาวอ๋อแล้วเป็นอะไรมากมาไหมอ้มาไม่มากไม่มากใช่ไหมเอา,อานี้ถ้าไม่มากเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะให้ยาหมองไปนะหมอว่ามันน่าแค่ช้ำๆแหละอ่ะเอานี่ไปทาแล้วหายเลยค่ะทาแล้วหายเลยเป็นตรงไหนทาตรงนั้นเป็นตรงไหนทาตรงนั้นออนะ <S 2> <S 2> อ่ะคนต่อไปนะ เชิญครับคุณไข้มาพอดีเลยเชิญค่ะคุณหมอพอดีค่ะัสดีครับเอ้าคุณยังไม่หายอีกเหรอเหมือนจะหนักก็เดิมด้วยค่ะเหตดีขึ้นเลยคุณหมอหมอขอดูหน่อยได้ไหมฮะดูอะไรหมอก็ดูที่คุณเป็นไงฮะเป็นอะไรคะเป็นแผลไงเป็นแผลก็คุณวันนั้นคุณหาหมอแล้วหมอก็จะขอดูแผลที่คุณตกเขาอะฉันตกขาค่ะคุณหมอตกขาตกขาตกขา คุณก็หมอให้ยาอะไรคนไข้ไปคะเนี่ยหมอให้ยาหมองไปแล้วคุณน่ะสี่วันสี่คืนเลยนะคะหมอค่าตลอดเหรอพัดลมสี่ตัวไม่อยู่คุณหมอโอ้แจบดีคือแค่คุณคือเป็นตกขาวค่ะตกขาวอ๋อไม่ใช่ตกเขาไม่ค่ะก็วันนั้นหมอได้ยินคุณว่าตกเขาฉันไปผ่าฟันคุดมามันพูดไม่ชัดงั้นผมขอดูหน่อยคุณหมอจ้องยอกไม่ไม่ต้องดูไปดูจะรักษาไงแล้วเห็นา